สวัสดีค่ะทุกคน
ตาแบบ ห้าโมง
ยินดีต้อนรับฮาโลวีนนะ
แล้วยายไปยายปวดหลังไป
หนึ่งพฤศจิกาแล้
ยา ยายไปเล่นหลัง
ว นี่
แล้วยายมาใหม่นะ
อ่า ที่ไหนจะบอกว่า มีสกุชี่มาใหม่ ให้ดู ไอ้ที่เหรอนะ เป็นสกุชี่สอง อันนี้ของน้อง อันนี้ของเรา อันนี้หน้าน้องหาย หน้ามันหน้าของน้องมันหาย เล็กน้องเลยเติมเอง ส่วนอันนี้ของเรา เราเติมแบบสวยมาก
ถ้าในอยากดูก็ต้องไปเก็บให้เรียบร้อยก่อน
ส่วนอันนี้
ไป
เป็น
หมวยมันโทรมาคุยมันบอกมันจะถามว่าลูกยายแต๋วทำ
เราทำเอง เข้ามา เข้า น่ารักมาก
แล้วยายให้เบอร์ไปแล้ว
อืม
เขาเขาไปได้เขาบอกเขาคุยแล้วเขาโทรที่เขาโทรมาหาป้าเนื่องนะเขาบอกเขาคุยแล้วเขาคุยกับไอ้ลูกยายแต๋วแล้วว่าพรุ่งนี้เขาจะมาดู
เราถ้าคุณ เข้ามา
แอร์ออก
อ
เข้ามา
แอร์ห้องใหญ่อะแอร์ห้องใหญ่ข้างบนอะ
ืม เออเจอน้องอยู่น้องบอกว่ามันมันเสียอยู่ดีมันก็เป็น
เขาบอกมันเสีย เออ บอกว่าของยายเปลี่ยนแต่ข้างล่างข้างบนไม่เป็นไร เปลี่ยนออกเอาออกเลยแล้วก็ใส่ตัวใหม่
ดูหน้า
อืม
ดูหน้าของน้องดิน้องเติมเอง
หกพัน
เปลี่ยนแอร์เหรอ
เดี๋ยว บอกว่าจะให้จะเติมให้ก็ไม่เติมให้
เปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวเนี้ย
ไม่แล้วแล้วแอร์ซื้อใหม่เลยเหรอ
น้องเขา เลยชุด
เขาเอาตัวใหม่มาให้อ่ะ
วันนี้เราจะมาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ให้ดู
หกพันรวมรวมแอร์ตัวใหม่
มาพี่ขอเป็นมิสแกรนด์ก่อนนะ
เออ หกพันกว่าบาท
แอร์มือสองป่ะ
เย้
ไม่รู้มือสองแต่มันมีใบรับประกันนี่
แก
เอาเหรอ
มันไม่เปลี่ยนเอง
เออมีใบรับประกันแล้วก็เสร็จแล้วไอ้ ตัวคอมหลังนี่ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแต่ตัวนี้
หกพัน
หกพันกว่าบาท เนี่ยห้องใหญ่ยายอ่ะหนาวเลย ห้องข้างล่างอ่ะแต่ไอ้หมวยมันบอกว่ามันเป็นห้องใหญ่บน
อืม อืม
ห้องใหญ่บนก็ต้องตัวเท่านี้ก็พอแล้วไปย่อ
เล็กกว่านี้
แล้วแรกที่ลูกยายแต๋วเอามาให้เอาตัวเล็กกว่านี้มาไอ้นี่ถอดทิ้งไปเลย
อืม
พี่นึ่งถอดออกเลยมันรั่วตั้งหกเส้น อยู่ดีๆเนี่ยป่วยอยู่ดีๆดีๆมาเหมือนลูกหนูวิ่งเลยปื๊ดเสียงดัง กึ๊ดไปเลย
อืม
แล้วมันที่ที่เปลี่ยนเพราะมันไม่เย็นแล้วมันทนไม่ไหวแล้วมันไม่เย็นแล้ว
มาทุกคน เดี๋ยวทำมิสแกรนด์ให้ดู
เอาไม่แล้วล้างไม่ได้เหรอ
มันสวยมาก
มันไม่ใช่เกี่ยวกับล้างไม่ล้าง คือไอ้ ไอ้นั่นมันรั่วสายไอ้ท่อน้ำยามันรั่ว
ดูนะ one
อ๋
หกสายหกเส้นเลย
two
อ
three
มันบอกว่าจะ off
สายรั่ว
ว้า
ไม่ได้ off off ใหม่มันเชื่อมใหม่มันเดี๋ยวมันก็เสีย
เอา ใหม่ three two one
อีกไอ
อืม
เออ อาร์ตบอกว่าเดี๋ยวมันก็เสียอีกป้า
มา
เขาเป็นช่างแอร์
เดี๋ยวมัน
ส้มตก
เป็นช่างแอร์รับติดตั้งแอร์
โอ้
งานเขาก็เยอะ
ร้านเขาอยู่ไหน
three two one
งานเขาเยอะ
ร้านเขาอยู่ไหน
ก็ที่บ้านเขานี่ไงบ้านยายแต๋ว
ฮะ เอาบ้า
เอาลูกยายแต๋วเลย
ถ้าอยากทำไปทำได้เลยนะ
เขาโทรมาถามว่าลูกยายแต๋วทำแอร์ดีไหมบอกเออป้าเนื่องก็พี่เนื่องก็ล้างกับเขาตลอดนะเขาก็ล้างดีทำดีอ่ะ
อย่าไม่ใส่ ฮาโลวีนฮาโลวีน ฮาโลวีน สู้รบฮาโลวีน
เออเขาทำเขาทำดีอ่ะคือเขามาทีไรเขาก็ทำดีหมดทุกอย่าง
มามาสู้กัน แน่มาสู้กัน มามาสู้ วางมันก่อนไม่
ล้างแอร์เดี๋ยวนี้เขาก็คิดห้าร้อยหกร้อยแล้ว
นี่มานี่ อ้า
เพราะว่า
ชอบ
งานเขายุ่งงานเขาเยอะมาก
จะเปิดเทอมแล้ว
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ป้าแต๋วก็จะมาดูให้เดี๋ยวเย็นนี้มันบอกมันจะเข้ามาดู
สกุชี่
ข้างล่าง
บ๊ายบาย
มันดีนะแอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยแอร์ขนาดตัวเล็กๆเองนะ
บ๊ายบายค่ะ
จากตัวใหญ่ย่อมาเหลือ ไปเศษหนึ่งอ่ะ